นั่นแหละ ยิงก็ อ้าวมีดิครับ ตึกใหญ่เลยตึกสูงเลย
Marked a location. Watch out!
เราหน้ามืดแล้วอ่ะ มันยิงกันอยู่อ่ะ มาช่วยหน่อยดิเบอร์สอง เร็วๆอีกนิดอีกอึดใจเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกูตอดกูตอด อุ้ยรอดตายเหมือนโดนควายขิด กูหน้าดับหมดแล้ว ทันทัน ทุกคนทัน จัดสาทำอะไรให้ เฮ็ดหยัง อยู่ตรงไหนอ่ะ
Watch out!
ข้างบนเหรอ ตัวนายเจ็บอ่ะ เอารถบันทิ่มไหม
Get in the car. Get in the car.
เอารถมันบันทิ่มเลยดิ มันชุบกันอยู่ มันเน็ต เย่หมดเลย ขึ้นควันเลย เย่ไม่ได้ยิงใครเลย
พี่นัทพี่นัท
ว่า
ถ้าเติมถ้าเติมถ้าเติมเอ่อขั้น ถ้าเติมสิทธิ์สิทธิ์พิเศษอะ
เฮ้ยใครเน็ตอ่ะ
ของซีซั่นนี้คิดว่าทันปะ
มีคนอีกมี ไม่ต้องทานไม่ทานหรอกเหลืออีกสองอาทิตย์
โอ้ งั้นเราซีซั่นหน้าเลย
Watch out!
นั่นโหลว่าโหลมีฮะ
เดี๋ยววันที่ยี่เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าก็วันเกิดวันเกิดเจ็ดละ
オーケー。
เริ่มอารีนาแล้ว
ซื้อคอมซื้อ ซื้อคอมใหม่
มันอยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ อะไรวะไม่รู้ไหน
พี่นัทคิดว่าอะไรดีกว่ากันนะคอมกับโทรศัพท์อะ
สวัสดีครับโทรศัพท์เล่นเกม
อืม ยังไม่โทรศัพท์นี้ไงก็เลยคิดว่าอันนี้ก็แรมหกก็พอเล่นได้แล้วก็เอาคอมดีกว่าเอาไว้ตัดต่อเอาไว้ตัด
Watch out!
อ๋อหาย หาย
ใครไหนวะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มุมมันอยู่มุมคมเกิน กูไม่ได้ยิงคนเลยนะเว้ย
หัวแตก
ไอวีน
โอ้ อูซี่เลยยัง
ชุบละก่อนชุบละก่อนเราน็อกหลายรอบแล้วก่อนชุบเบอร์นู้นก่อนก็ได้
เอ้า เอ้า
เราชุบเบอร์นู้นก่อน เบอร์นู้นน็อกก่อนไง เออแต่ว่าเพื่อนเพิ่งน็อก น็อกสองพี่น็อกสามป่ะวะ น่าจะ
โอเคมาใส่หูฟังแล้วพี่ พร้อมแล้ว
เกือบตายกูไม่ได้ยิงเขาเลยเขาเอากูมาแบกร้องยังร้องยังหมาเฮีย
เกือบตายไม่ได้ยิน
โป มันโปเหรอ
มัน โปรตอนไงโปรตอน
อ๋อ
Get in the car.
ไหนวะ เราอยู่นั่นกันแต่ไม่มีทางออกอ่ะวิ่งเอาก็ได้หน่อยเดียว แค่นี้เองทิปทิป เฮียยังชอบเลยเหี้ย ได้กินไก่แบบ
ここに敵がいるよ。
แบบแบบไม่คิว เออใช่เขาเรียกโปรตอนหรือเปล่า เขาเรียก โปรตอนเนี่ย ยี่เพื่อนมารับแล้ว ขอบคุณครับ โหชนสักกระเด็นเลย โกรธเคืองอะไรกันปะเนี่ย ให้ชุบสามสี่
Get in the car.
สาม ให้ชุบสามรอบเอง ขับรถชนกันเลย
พอตอนขึ้นเอแล้วอะโคตรโหด
ฮะ อืมโอ้โห มีทุกบ้านเลยปะตอน ได้เนี่ย โบสถ์ละ เฮ้ยโบสถ์ก็มีเจ้าถิ่น
อุ้ย
เห็นปะ
Watch out! Watch out!
เสียงนี้เสียงนี้มันเอ็ม เสียงนี้มันเอ็มเอ้ยเอ็มหรือเอวะเอ็มดิ
เอดับเอดับ
เอ้ยเอดับ
Watch out! Watch out!
อืม อืม เข้าอีก
แล้วบอกว่าเผ็ด นี้เราเริ่มสนใจ นะ
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
เสียงลูกน้อยหน่ามา
รอ ขยับรถลงก่อน
มาอะไรอีกลูกหนึ่ง ตุ่ม
แปดแปด น่าไปเล่นบ้านเหรอโปโปตอนไม่เล่นบ้านกูดังนะ
อันนี้อะไรอะเราเกียงอะไรปลาไหลอะ
เล่นบ้านกูดังมา เล่นตรงนี้เสียเปรียบปะ
ฮะ เกียงอะไรปลาไหล
อะไร
อืมน่ากิน
อ้าวชิบหายแล้วน้ำมัน เฮียแล้วน้ำมันหมดครับเฮียแล้วน้ำมันเปียด เปียด
ทำดีสุดยอด
น้องบอกน้ำมันหมด อยู่ข้างในอ่ะ
กินน้ำดิบอกผิดก็ไม่เอากินน้ำไม่มี
น่ะ
พ่อไปเลยเหรอมาตั้งไหน เอาเร็วเอาเร็ว
เจอคน
Marked a location. Marked a location.
ขนมเปี๊ยะก็ได้เออกินขนมเปี๊ยะก็ได้ทอดมา เฮ้ย
เฮ้ยเอา เอาเนื้อพ่อเดี๋ยวหนูไปเอามาให้
น็อกได้เว้ย น็อกไป
ทอดด้วยนะ
ขวา
โซลาร์คิว
โอ้โหตอนโหดแต่ว่าทำไมเข้าหัวรัวๆเลยวะ
โดนไหนยิงมาวะโอ้โดนนู่นหลัง
ไกลอะน่ะ
ไอ้ดอกนู่น ใช่
อืม มันมันทำไมมันไม่นอนทำไมมันไม่นั่งหลับเลยมันนอนเลย
พวกโหดเหมือนกันเหรอว่ามิเนี่ยไอสัตว์ อันนี้กูไม่หมูนะ
อ๋อพ่อแล้วน้ำจิ้ม หมูอ่ะ โอ้ ทำเลย อะไร จุดติด
ล็อกอะไร
Watch out! Watch out!
ตรงนู้นตายแล้วตรงนู้นตายแล้ว มีหลังคานะ เจ็บแบบน่าจะปั๊มยาอยู่
โอเค
ในบ้านนี้มีอยู่นะมันบั๊กอะมันเห็นหมดเลย บ้านเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
หาคุยมัน เราจะอะไรเนี่ย ก็ออกไปเอาออกไหม
Marked a location. Marked a location.
มีบักกี้คันตรงนี้ว่ะ วิ่งบอกแล้ววิ่งบอกแล้ว ทำยากแล้วนะ ตรงนี้มีศูนย์เขียวเยอะเลย
อืม
อืม ตัวเอดับมันอยู่อยู่วะเนี่ยไอ้สัตว์ ชุดพรางมาไววะ
ไอตัวไอดับบนบนโบสถ์นะพี่นะที่พี่ยิงดาวอะ
ไม่มีรถกับมอไซค์ เข้าวงได้เลย ตายเลยใช่ไหม
And more each day. And this makes me sad. And it hurts. It hurts. Hurts so bad. Get in the car. Get in the car.
ต้องขึ้นรถอะฮัลโหล เดี๋ยวรถอีกคันนึงไปรับเบอร์สามอะ
Marked a location.
เอาเบอร์สามไปด้วยเหรอคนละคันเลยคนละคันเลย
Location.
ไปตรงไหนไปตรงไหนมามานำเลยนำเลย เฮ้ยนู่นวิ่งอยู่เนี่ย อยู่บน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 
Watch out! Watch out!
เจ็บเจ็บ พี่หน้าตายไหมโปรตอน ไม่ไม่ไม่ ข้างหลังมีปะ โอ้ ไปยิงใครมาข้างหนา
ที่มันต้องเข้าใจแล้ว